ประเด็นเศรษฐกิจมาเริ่มกันที่เรื่องของค่าไฟนะคะคือทุกๆ 4 เดือนค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เขาก็จะเปิดรับฟังความคิดเห็นและทบทวนค่า FT เพื่อให้สอดคล้องกับราคาต้นทุนพลังงานนะคะซึ่งในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมยังคงมี 3 แนวทางเช่นเดิมค่ะอย่างแนวทางแรกนะคะก็คือจ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้างทั้งหมดให้กับกฟผ.ซึ่งถ้าทำตามแนวทางนี้จะทำให้ค่า FT เพิ่มขึ้นเป็น 249.81 สตางค์ต่อหน่วยค่ะและถ้านำไปรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่3บาท78สตางค์ต่อหน่วยทำให้ค่าไฟอันนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจะขยับเพิ่มขึ้นเป็น6บาท28สตางค์ต่อหน่วยแนวทางแรกเป็นแบบนี้นะคะส่วนแนวทางที่2ค่ะตรึงค่า FT เท่ากับงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมที่ 91.19 สตางค์ต่อหน่วยแล้วก็จะเป็นการทยอยชำระเงินให้กับกฟผ. 38,291 ล้านบาทเพื่อลดภาระดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่3บาท78สตางค์ต่อหน่วยก็จะทำให้ค่าไฟยังไม่รวมภาษีคงเดิมอยู่ที่4บาท70สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ขยับมาดูแนวทางที่3ค่ะแนวทางที่3นี่เป็นการจ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้างให้กฟผ.จะแบ่งเป็น5งวดงวดละ 23,428 ล้านบาทถ้าเลือกแนวทางนี้จะทำให้ค่า FT ลดลงมาที่ 66.89 สตางค์ต่อหน่วยเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปรวมกับค่าไฟฐานเนี่ยนะคะก็จะทำให้ค่าไฟซึ่งยังไม่รวมภาษีลดลงเหลือ4บาท45สตางค์ต่อหน่วยค่ะทางกกพ.ก็จะเปิดรับฟังความคิดเห็นดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกพ.นะคะซึ่งเปิดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมค่ะก่อนที่จะสรุปแล้วก็ประกาศผลอย่างเป็นทางการ นายคมกิจตันตรวานิชเลขาธิการกกพ.บอกว่ายังต้องติดตามราคาก๊าซธรรมชาติอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่าจะมีส่วนสำคัญในการคำนวณค่า FT แม้ว่าปัจจุบันปริมาณก๊าซจากอ่าวไทยจะปรับเพิ่มขึ้นแต่จากสถานการณ์ความไม่แน่นอนของแหล่งก๊าซในเมียนมารวมถึงความต้องการใช้ก๊าซในภาคปิโตรเคมีและอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นทำให้ปริมาณก๊าซที่ส่งให้ภาคไฟฟ้ามีจำนวนจำกัดนอกจากนี้จากการเริ่มฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกรวมทั้งการเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวของยุโรปส่งผลให้ความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นและก็อาจจะกระทบต่อราคาในตลาดเอเชียด้วยค่ะ
ตัวเลขเนี่ยในสำหรับการประมาณการ FT งวดนี้ ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะฮะก็เราประมาณการค่าแก๊สเนี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะทำให้สะท้อนมาต้นทุนจริงๆเนี่ยมันต่ำมันก็จะมีโอกาสที่มันจะปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับในสำหรับต้นทุนที่ต่ำแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะลงในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหลักๆก็คือภาระหนี้กฟผ.ซึ่งตรงนี้คงต้องช่วยกันพิจารณา